ถึงเวลาที่พ่อค้าจะมาเอาแล้วเนาะ เราจะมาเก็บเห็ดกันนะครับ เห็ดนี้เราเก็บอยู่สามเวลา สองเวลาก็ได้ แต่ของผมสามเวลา หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ฟาร์มเห็ดเรา เอาละครับ เดี๋ยวเราก็จะมาเก็บดอกเห็ดกันนะครับ อันนี้จะเป็นก้อนเห็ดนางฟ้าภูฐานนะครับเนาะ ตอนนี้น้องก็ได้เวลาเก็บแล้วเนาะ งานวันนี้มีเยอะมากครับผม น้องๆ สวยมากๆ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศฟาร์มของเรานะ เขาเรียกว่าเป็นโรงเรือนเนาะ จะมีหญ้าคาอะไรปก เพราะว่าเห็ดนางฟ้าภูฐานอะไรพวกเนี้ย เขาจะชอบอากาศเย็นเนาะ อากาศชื้น เย็นไม่ร้อน ไม่เย็น ไม่ร้อน ไม่เย็น น้องพวกนี้เขาจะชอบ ครับผม ไป เดี๋ยวเราไปเก็บกันเลย จากตี้เฮาเก็บเห็ดมาแล้วเนาะ ดูดอกเห็ดนะ สวยๆ ทั้งนั้นเลย ดอกใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ครับ ไป เดี๋ยวเราจะมาตัดตี๋นส่งหื้อป้อก๊าเน่อ ไป ไปตัดตี๋นเห็ดกั๋น หลังจากเฮาตัดตี๋นเห็ดเสร็จแล้ว เฮาจะใส่ถุงหื้อป้อก๊าเนาะ ดูหน้าต๋าถุงตี้เฮาใส่กั๋น อันนี้จะเป๋นถุงละ 1 กิโลนะครับเน่อ เดี๋ยวป้อก๊าเปิ้นจะมาฮับเอาหน้าบ้านเน่อ ไป เดี๋ยวเราไปมัดเห็ดกั๋นนะครับเน่อ ต๋อนนี้เฮาก็ได้เห็ดอยู่ 8 กิโลเนาะ นักขนาดเนาะ ปะเดี๋ยวเฮาไปรอขายกั๋น
ครับ
เลย
เดี๋ยวรอขายป้อก๊าเน่อ
ต๋อนนี้เฮาก็มานั่งรอขายเห็ดเน่อ โห ดูบรรยากาศโคตรชิล ร่มรื่นเย็นสบาย ต๋อนนี้เปิ้นก็มาขอซื้อ 1 กิโลนะครับ เฮาก็ขายไป